สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์มากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้หมอควีนจะมาเปิดไพ่ยิปซีตรวจดวงชะตาชาวราศีกุมลัคนากุม ปาฏิหาริย์และข่าวดีที่คุณจะได้รับในสามเดือนนี้ค่ะ ปาฏิหาริย์และข่าวดีที่คุณจะได้รับจากจักรวาลของคุณ มีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หมอควีนจะใช้ไพ่ยิปซีทำนายเป็นแบบภาพรวม General Reading ก็ขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ The Justice ราศีกุมชาวราศีกุมสามเดือนหลังจากนี้นะคะ สิ่งที่ท่านจะได้พบเจอก็คือเรื่องความถูกต้องด้านกฎหมาย เอกสารนะคะ หรือว่าสิ่งที่ท่านต้องตัดสินใจ ขอให้ท่านยึดมั่นนะคะ ในความซื่อสัตย์ซื่อตรง ตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็มีปณิธานของตัวเอง มีเป้าหมายชัดเจนแล้ว แล้วก็สิ่งที่ท่านรอคอยก็จะเป็นไปดังหวังและตั้งใจก็คือ ความจริงใจ ความชัดเจน ตรงไปตรงมานะคะ หรือนะคะ ท่านที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับด้านนะคะ กฎมงกฎหมายนะคะ การขึ้นโรงขึ้นศาล หรือว่าการต้องต่อสู้กับ เขาเรียกว่า เอ่อ ฝ่ายตรงข้ามที่เอารัดเอาเปรียบท่าน หรือสถานการณ์ที่ทำให้ท่านเนี่ยลำบากใจก็ตามแต่นะคะ ด้วยความที่เราเนี่ยนะคะ ตัวท่านเอง ชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยนะคะ เอ่อ ตั้งมั่นในคุณงามความดีก็จะได้เจอคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือเป็นนักกฎหมาย หรือเป็นคนที่จะเข้ามาช่วยท่านคลี่คลายได้ ขอให้อดทนเข้มแข็งนะคะ และตัวท่านเองจะผ่านมันไปได้ สิ่งที่ดีข่าวดีข้อที่สองก็คือในเรื่องราวของการเงิน การเงินจะขยับดีขึ้นค่ะนะคะ จะมา เอ่อ จะมีข่าวดีขออภัยค่ะ จะมีข่าวดีในเรื่องราวของ เอ่อ เงินเดือนขยับขึ้น โบนัสนะคะ งานพิเศษ ชื่อเสียง ตำแหน่งนะคะ ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากเป็นภาพรวมของชาวราศีกุม ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกท่านทุกคนนะคะ เป็นบางท่านบางคน ดังนั้นเนี่ยทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ดังนั้นนะคะ ไพ่ขึ้น เก้าเหรียญ เก้าเหรียญก็คือฐานของการเงินของท่านจะขยับดีขึ้นนะคะ จะได้รับเงินก้อน บางท่านก็จะมีลาภลอยมีโชคลาภจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต บางท่านก็จะมีนะคะ เอ่อ เด่นในด้านชื่อเสียง ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าด้านสังคมนะคะ ที่ท่านเนี่ยได้ เอ่อ ทำงานหรือว่าองค์กรสาขาบริษัทอะไรต่างๆ ธุรกิจของท่านก็จะกระเตื้องขึ้นดีขึ้นขยับขึ้น ก็เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมขึ้นไปนะคะ สามเดือน ภายในสามเดือนข้างหน้านี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ The Lover สำหรับคนโสดนะคะ มีแนวโน้มที่จะมีคนมารักมาชอบหรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักก็จะสวีทกันมากขึ้น มันเติมความรักให้กันและกันนะคะ คนมีครอบครัวก็จะเป็นพ่อแง่แม่งอนกันอยู่ มีเรื่องราวบางอย่างที่นะคะทำให้ทะเลาะกันหรือเข้าใจกันผิดนะคะ ก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันรีบปรับความเข้าใจนะคะ อย่าโกรธกันงานอย่างอนกันนานนะคะ เอ่อส่วนคนโสดก็มีจะมีคนมาแจกขนมจีบหรือตัวท่านเองจะมีเสน่ห์นะคะ เอ่อคนที่มีคู่นะคะ มีคู่ครองมีแฟน มีคนรักทางไกลต่างประเทศ ก็จะได้รับการเซอร์ไพรส์จากเขานะคะ จากคนรักนั่นเอง ทำให้ท่านรู้สึกใจฟูนะคะ หรือว่าจะมีเอ่อเขาเรียกว่าในด้านความรักก็จะดูสวีทกันมากขึ้นนะคะ หรือคนรักเก่า ความรักเก่าๆจะ return เนาะ เรามาดูกันต่อค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมในสามเดือนข้างหน้านี้เนี่ยจะต้องเจอเขาเรียกว่าเรื่องราวที่เป็นอุปสรรคค่อนข้างใหญ่ แต่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวของท่านเนี่ย ท่านจะผ่านมันไปได้นะ ไม่ว่าปัญหาอะไรที่ท่านเจอในสถานการณ์ตอนนี้มันดูย่ำแย่นะคะ หรือว่าดูแบบ เหนื่อยล้านะคะ เอ่อ ชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเจ้าชู้ ในบางส่วนบางจุดนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแต่งตัวดี แต่งตัวเนี้ยบ ถึงแม้จะใส่เสื้อยืดหรืออะไรสบายๆ แต่ก็ยังดูดีนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกดี ยกเว้นนะคะ เอ่อ แบบไม่ใส่ใจตัวเองในบาง บางครั้ง บาง บางครั้งบางเรื่องราวที่ทำให้ท่านในจิตตกเครียดกังวล ก็รู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆในการที่จะลุกมา แต่งตัวให้แบบดูดูดีนั่นเองนะคะ แต่ ชาวราศีกุมถ้าถูกโฉลกนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างรูปร่างสันทัดเนาะนะคะ ผิวสองสีได้นะคะ ขาวเหลืองหรือดำแดงได้นะคะ แล้วก็เอ่อ จะเป็นคนที่มีคิ้วนะคะ ลักษณะคิ้ว ดกนะคะ คิ้วดกดำนะคะ คิ้ว รูปทรงคิ้วสวยงามนะคะ คิ้วเข้ม ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เป็นผู้หญิงก็จะมีเอ่อคิ้วบางๆหน่อยไม่เข้มมากนะคะ ก็จะถูกโฉลกเนาะ แล้วก็นะคะจะเป็นเอ่อ คนที่มีโชค ในสามเดือนข้างหน้านี้จะเป็นคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมประจำวันอังคารนะคะ วันศุกร์วันอาทิตย์และเสาร์ค่ะ ค่อนข้างจะมีโชคลาภลอยนะคะ ในด้านการเสี่ยงโชค เรามาดูกันต่อนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ดวงชะตาที่ตกก็จะดีขึ้นนะคะ คนที่ขึ้นแล้วก็อย่าได้ใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มของการที่จะได้เงินเยอะออกเยอะ หรือว่าตัวท่านเองอาจจะเจอเรื่องราวที่แบบ จำเป็นต้องใช้เงิน แบบฉับพลันทันด่วน หรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ก็คือให้ระวังในเรื่องราวของการใช้เงินนั่นเองในปีนี้นะคะ ใน เอ่อ สามเดือนข้างหน้านี้หรือภายในปีนี้ค่ะ นะคะ เอ่อ บางท่านมีแนวโน้มของการได้เดินทางไกลนะ ไปต่างประเทศเลยนะคะ ไปศึกษาไปเรียนต่อ ไปทำงาน หรือตั้งเป้าหมายไว้ มีความตั้งใจไว้นะคะ ว่าจะเดินทางไปทำงานหรือเดินทางไปศึกษาหรือไปเยี่ยมแฟน ไปเยี่ยมครอบครัวอะไรก็ตามแต่ก็สามารถที่จะ เอ่อ ได้รับข่าวดีนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่จะวีซ่าหรืออะไรต่างๆเนี่ย ผ่านมีแนวโน้มสูงนะคะ แต่ถ้ายังไม่ผ่านไม่เป็นไร ก็ ไปยื่นใหม่อีกครั้งนะคะ แต่ว่าเกณฑ์ปีนี้เป็นเกณฑ์ที่ชีพจรลงเท้าเลยนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ต้องลุยอย่างเดียวนะคะ ปีนี้ และอีกสามเดือนข้างหน้านี้ก็นะคะ จักรวาลก็จะนำข่าวดีมาให้ท่านขอเพียง เราเข้มแข็งอดทน มีพลังใจคิดบวกนะคะ แล้วก็โฟกัสตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองว่าปีนี้ฉันอยากประสบความสำเร็จอะไรบ้างนะคะ ถ้าตัวท่านเองเนี่ยทำอะไรเดิมๆแล้ว มันไม่ดีขึ้น เราก็ลองเปลี่ยนพลิกแพลง ลองมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตนเองนะคะ หรือว่าถ้ารู้สึกเบื่อๆเซ็งๆ ก็ลองให้โอกาสตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่เอ่อมีพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็รับอากาศดีๆ ไปเปิดหูเปิดตานะคะ ไปเรียนรู้นะคะ ไปพักผ่อนผ่อนคลายนะคะ อย่ากังวลหรือเครียดตลอดเวลาเนาะ มันจะทำให้พลังงานรอบตัวท่านเนี่ยดึงดูดอะไรที่ดีๆเข้ามายาก จักรวาลเนี่ยก็อยากจะช่วยคุณ อยากช่วยท่าน แต่ว่าก็ไม่รู้ช่วยยังไงนะ เมื่อท่านก็ นะคะ จิตตกอยู่เครียดตลอดเวลานะคะ รู้สึกท้อแท้ รู้สึก เอ่อ เบื่อเซ็งอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นไพ่พลังงานของความติดขัด นะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะ หลายๆท่านที่หักโหมงานหนักนะคะ ทำงานไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้พักผ่อนเลย ก็ระวังนะคะ จะล้มป่วยเจ็บป่วยกระทันหัน ถึงขั้นนะคะ การผ่าตรงผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินนะคะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็อย่าหักโหมเกินไปนะคะ เอ่อ ในช่วงสามเดือนข้างหน้านี้มีแนวโน้มของการได้ไปประชุมมีตติ้ง นัดหมายพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานก็อาจจะยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ บางท่านก็เจออุปสรรคในเรื่องขององค์กรนะคะ เพื่อนร่วมงาน ลูกน้องบริวาร สร้างปัญหาให้หนักอกหนักใจ หรือว่าหนี้สินเก่ามันคงเพิ่มพูนทวีคูณก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไป ยังมีคนที่นะคะ อยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับท่านให้ให้พลังใจตัวเองนะคะ หมอควีนก็ส่งพลังใจให้ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านที่เข้ามาชมช่องหมอควีนด้วยนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ The Moon ค่ะ The Moon ก็คือแน่นอนชาวราศีกุมภ์ปีนี้หนักใจค่อนข้างเยอะ ลำบากใจอึดอัดใจอยู่ในสถานการณ์ของ เอ่อ เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่ย่ำแย่หรือว่ารู้สึกเหนื่อยล้า บางท่านมีเงินแต่ว่าไม่สบายใจ บางท่านสบายกายแต่ไม่สบายใจ บางท่านเนี่ยทุกข์ในเรื่องราวของที่จะเดินต่อไปกับชีวิตยังไง รู้สึกเหมือนการมืดแปดด้าน รู้สึกท้อแท้ เคยมั่งคั่งร่ำรวย เคยประสบความสำเร็จ เคย เอ่อ มีโชคชะตาที่ชีวิตขึ้น แต่ก็มา ติดขัดหรือว่าชีวิตเจออุปสรรคมากมาย หรือว่ากลับกลายเป็นว่าเงินเหลือน้อย หรือว่าแทบหมุนไม่ทันอะไรต่างๆ ก็ต้องเริ่มกันใหม่นะคะ ไม่มีคำว่าสายเนาะนะคะ ปีนี้ให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง อย่างเช่นเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ หรือว่าถวายหลอดไฟนะคะ จะทำให้ชีวิตเนี่ยสว่างไสว รวมถึงนะคะ การเอ่อทำบุญให้กับ โอปปาติกะต่างๆนะคะ ทำบุญให้กับ วิญญาณ ทำบุญลงศพอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าจะดีนะคะ ในปีนี้นะ เสริมดวง เสริมบารมีนะคะ แล้วก็บุญอื่นๆก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะคะ ตาม เอ่อ ตามอัธยาศัยได้เลย ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของ การกลุ้มใจ การแบมือสองเหรียญ หมุนซ้ายจ่ายขวา การเงินค่อนข้างตึงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ หาเงินเก่ง เก็บเงินไม่อยู่ เงินเข้ามาเยอะออกเยอะ มีแต่รายจ่ายนะคะ แล้วก็ ต้องคอยช่วยเหลือ support คนอื่นอยู่เสมอ มาสรุปแล้วนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่สรุป อืม เป็นไพ่แปดดาบพันธนาการของความทุกข์ ทุกแปดด้าน เขาเรียกว่าหลายๆด้านเลย ทุกเรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องนู่น เรื่องนี้ เรื่องนั้น พอแก้เรื่องนี้ เรื่องนั้นก็มา พอเรื่องนี้ออกไปแก้ไขได้เรื่องนั้น เรื่องนั้นมาใหม่ ขออภัยนะคะ หมอควีนพูดแบบตะกุกตะกักติดติดขัดขัดนิดนึง ดังนั้นนะคะ ปัญหาที่ท่านพบเจอเนี่ยในสามเดือนข้างหน้านี้นะคะ ถามว่ามันคลี่คลาย ได้ไหม คลี่คลายแต่มันค่อยๆคลี่คลายไปทีละเรื่องเล็กๆน้อยๆ ยังไม่ถึงกับว่าคลี่คลายได้เลยทั้งหมด แต่ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีกับท่าน เพราะว่าท่านเองเนี่ย จะเขาเรียกว่าจะได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แล้วก็จะต้องแบบว่าสู้กันสักตั้งหนึ่งลุยกันสักตั้งหนึ่ง เชื่อศรัทธาลงมือทำ คำว่าศรัทธาก็คือศรัทธาในตัวตนของตนเอง นะคะ ทำงานร่วมกันกับจักรวาลของคุณ จักรวาลก็คือจิตของคุณนะคะ เวลาที่ท่านนึกอะไรไม่ออกให้ผ่อนคลายนะคะ สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายหาที่เงียบสงบ และลองทิ้งคำถามว่าทำยังไงจะทำให้ชีวิตฉันดีขึ้น จะมีหนทางไหนที่ฉันจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้ได้ ใช้เทคนิคของหมอควีนได้เช่นกันนะคะ ในการใช้การ ฮีลลิ่ง เยียวยาจิตใจตนเองหรือว่าพูดคุย เขาเรียกว่าเชื่อมต่อกับจักรวาลของคุณ ถ้าท่านที่ศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดจะเข้าใจนะคะ ก็เหมือนกับการทำสมาธิผ่อนคลายนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงๆ พบเจอปาฏิหาริย์และสิ่งที่ดีๆนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ